ท่านนายกถึงขั้นลงทุนนั่งรถประจำตำแหน่ง ไปสโลซบ ถึงบ้าน แถมออกมา ให้สัมภาษณ์แถลงด้วยว่ายินดีเปิดโอกาสให้รัฐมนตรีไปเยี่ยมคารวะได้
ท่านประธานที่เคารพครับ
ครับ
ผมยืนขึ้นยกมือ พ้นศีรษะ
ประท้วงนะครับจะครับ
เมื่อสักครู่นี้ ก่อนที่จะเปิดรายการที่ท่านผู้นำฝ่ายค้านขึ้นแถลง
เอาเอาข้อบังคับเลยว่าผิดตรงไหนครับจับ
ข้อเก้าครับ ท่านประธานก็ได้เรียนย้ำที่ประชุมว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ วนมาหาข้อเก้าข้อหกสิบเก้าข้อเจ็ดสิบเอ็ด เมื่อสักครู่นี้ครับ เป็นภาพของบุคคลภายนอกชัดเจน ผมไม่นึกไม่ฝันว่า คนระดับอดีตรองนายกหัวหน้าพรรคการเมืองหนึ่ง จะไม่เคารพข้อบังคับการประชุม
ท่านประธานครับ
เอาเอาครับผมวิ
ผมประท้วงยังไม่จบครับฟังก่อนครับใจเย็น
ครับ ได้ครับผมผมผม
ๆนี่คือสิ่งที่ไม่เคารพข้อบังคับการประชุม
ครับ
ชัดเจน
ไม่ไม่
ภาพเมื่อสักครู่นี้เป็นภาพบุคคลภายนอก ชัดเจน
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเนี่ยขอวินิจฉัยไปเลยครับ คุณอาคนจะประท้วงที่สอนเดี๋ยวให้อ่านนี้จบก่อนผมวินิจฉัยท่านแรกก่อนครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ท่าน
ผมอีกคำเดียวครับท่านประธานครับ
ได้ ไม่ไม่ต้องยาวเพราะว่าเป็นการประท้วง
สั้นๆครับทุกครั้งที่ผมขึ้นครับข้อบังคับล้วนๆครับ
ในครับ
ไม่มีมั่ว ผมยืนยันครับท่านประธาน ท่านๆนิดเดียวท่านกำลังจะพูดถึงพรบราชทัณฑ์ปีหกสิบ
ไม่ต้องแล้วครับ <laughs> ขอขอขออภัยครับอันนี้ครับผมเห็นว่าท่านจุรินทร์ยังอภิปรายอยู่
กฎกระทรวงออกปีหกสาม
ในในประเด็นครับ ยังยัง ยังถอน
ประกาศระเบียบออกต่อกันมาปีหกสี่
ยังต่อเนื่องอยู่ในอยู่ในประเด็นครับ ครับ
กับเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายพิทักษ์เดชเดชเดโชสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จากจังหวัดนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ ผมขอประท้วงใช้ข้อหกสิบเก้าครับขอประท้วงผู้ประท้วงเนื่องจากว่าผู้อภิปรายยังอภิปรายอยู่ในประเด็น
ครับ ครับผม
แล้วก็
ครับ ก็ขอ ผมได้วินิจฉัยแล้วก็เป็นตามที่ท่านว่าครับผู้อภิปรายยังอยู่ในประเด็นนะครับก็ก็ขอบคุณเราเราจะไม่ต้องเสียเวลา ทั้งทั้งสองฝ่ายนะครับเชิญเชิญ คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ต่อครับ
ท่านประธานครับนิดเดียวครับอย่าเอาภาพบุคคลภายนอกมาโชว์ฉายอีกครับ
ท่านประธานครับ
ครับครับต้องระวังด้วยนะครับคุณคุณจุรินทร์ครับ
ท่านประธานครับภาพเนี่ยครับผมเชื่อว่าท่านผู้ประท้วงเนี่ยคงจะสำคัญผิด
มันผิดข้อบังคับครับ
ครับ
ท่านผู้ประท้วงรู้ขนาดว่าผู้อภิปรายจะอภิปรายไปเป็นประเด็นไหนแต่ท่านนายกของพรรคตัวเองท่านยังจำไม่ได้